รู้ไหม คนเราทุกๆคนอยู่บนโลกนี้เพื่อความรัก และต้องการความรัก รู้ไหม ถ้าคุณมีความรักอยู่ที่ในหัวใจของคุณ สิ่งที่คุณเอาออกให้คนอื่นก็คือความรัก ฉะนั้นถ้าคุณมีความรักอยู่ที่ในหัวใจของคุณนะคะ คุณก็เอาความเกลียดชังให้คนอื่นไม่ได้ ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนอย่างไร ขอให้คุณมีแต่ความรักอยู่ที่ในหัวใจของคุณนะคะ เวลาคุณมีใครคนหนึ่งมาบีบมา อะไรล่ะ squeeze ภาษาอังกฤษบอกว่า squeezing you. If you have someone squeezing you สิ่งที่คุณเอาออกให้ก็คือความรัก ถ้าคุณเป็นน้ำมะขาม แล้วคุณจะเอาน้ำมะนาวให้คนอื่นไม่ได้ ฉะนั้นถ้าคุณมีความรัก เอาให้คนอื่น คุณก็เอาความเกลียดชังให้คนอื่นไม่ได้ ฉะนั้นขอให้รักตลอดนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนนะคะ Elizabeth ขอแชร์เท่านี้นะคะ รักตลอด ด้วยรัก Elizabeth